คดีบอสยูวิทยาจากคดีอาชญากรรมธรรมดาถูกพัฒนากลายไปเป็นอาชญากรรมการเมืองเพราะความเชื่อมโยงไปยังตัวละครหลากหลายคนที่เกี่ยวพันกับศูนย์รวมอำนาจของรัฐบาลบางคนพร้อมกันนั้นจากคดีอาชญากรรมถูกสถาปนาเป็นปัญหาของประเทศในด้านความเหลื่อมล้ำคนไม่เท่าเทียมและความยุติธรรมที่ถูกตั้งข้อสงสัยหลังจากเรื่องนี้ถูกปล่อยออกมาสู่สาธารณชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านไปแล้วเกือบสัปดาห์มีการแสดงทัศนะกันหลากหลายทั้งนักการเมืองนักวิชาการนักเคลื่อนไหวทางสังคมซึ่งส่วนใหญ่เป็นการตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นภายใต้เหตุผลตรรกะใดถึงมีบทสรุปสุดท้ายไปแบบนั้นและขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบแล้วสามชุดคือ หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีพลตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการต่อมาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนายวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดได้แต่งตั้งคณะทำงานดำเนินการตรวจสอบโดยมีนายสมศักดิ์ติยวานิชรองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานและล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีโดยมีศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการในขณะเดียวกันฝ่ายนิติบัญญัติทั้งคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและมนุษยชนและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนก็จะมีการเรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานอัยการสูงสุดให้มาชี้แจงเช่นกันส่วนในภาคประชาชนนางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภายื่นหนังสือต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้ขอให้ไม่เพิกถอนหมายจับบอสอยู่วิทยาหรืออย่างนักเคลื่อนไหวคนอื่นๆอย่างวีระสมความคิดหรือศรีสุวรรณจันยาก็ออกมาจี้ให้นายรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องทำความจริงให้ปรากฏเร็วที่สุดนอกจากนี้ยังมี สามสิบเอ็ด อาจารย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ออกแถลงการเรียกร้องสองข้อคือ หนึ่ง ชี้แจงขั้นตอนการดำเนินคดีอธิบายเหตุผลอย่างชัดเจนถึงผลของคดีที่ขาดอายุความและการใช้ดุลยพินิจไม่ฟ้องคดีอาญาและ สอง ตรวจสอบว่าการดำเนินการและการใช้ดุลยพินิจดังกล่าวถูกต้องตามกฎหมายสุจริตและโปร่งใสหรือไม่และขณะนี้เรื่องของบอสกลายเป็นเรื่องที่คนในสังคมมหกรรมรุมกินโต๊ะตอกย้ำเรื่องของการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของคนรวยและคนจนที่แตกต่างกันไล่เรื่อยไปถึงความไม่พอใจต่อนายรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำประเทศแต่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาดังนั้นแล้วลุงจึงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นแค่การยื้อเวลาหรือไม่อย่างไร